เพลงไง A พอลองอเพลง
ขนาดว่าเพลงหรือเปล่า
ตอไม่หันอากาศดอเดี๋ยวนะ
เริ่มมีความไม่มั่นใจแล้วเราเจอคำนี้เข้าไป
เจมส์ทำไมเอาคำแบบนี้มาเนี่ยยากเนี่ย
ตอปะตักตอตุ้มตะตุ้มอ๋ออ่านว่าอะไร
ก็วันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องภาษาไทยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสะกดคำนั่นเอง
ได้ค่ะ
ได้ไหม
จริงๆตอนเด็กๆพี่เก่งภาษาไทยมากนะเกรดสี่ตลอดแล้วก็แบบไปแข่งนู่นนี่บ้างก็ลองมาดูว่าจะยังมีอะไรหลงเหลืออยู่ในหัวบ้าง
ยากไหมอะไม่ยากเนาะ
เราเราตอบผิดตอบไม่ถูกไม่เป็นไรเราสวดไว้ก่อน
วันนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้าจะสวยไหมอะ
ก็จริงๆการสะกดคำมีหลายแบบมาก ครั้งนี้ก็สะกดตามที่เราเข้าใจเนาะเกี่ยวกับคำที่เห็น
ตอนนั้นอยู่ประมาณอนุบาลสองเขาให้เขียนชื่อนามสกุลเลยคือยากมากก็เดินบอกครูว่าก็เขียนไม่ได้ใช่ปะครูก็แบบเหมือนโมโหว่าเราโง่กว่าคนอื่นอะ
ทำไมโง่แต่จริงๆแล้วอะเติ้ลเป็นเจ้าของโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ฉันเป็น <laughs> ฉันเป็นประธานบริษัท
ดังนั้นเรามาเริ่มคำแรกกันเลย
โล่งลอโองอโลงไม่เอกโล่ง ใช่
ลอโอโลโลงอโลงโลง ไม่เอกโล่ง
ใช่ไหมวะ
ลอโอโลโลงอโลงโลงไม่เอกโล่ง
โล่งโอโลงลงไม่โล่ง
ถ้าตามสะกดสะกดที่เขาแบบสอนสอนกันมาเนาะมันก็คือจะเป็นการสะกดแบบพยัญชนะต้นกับตามด้วยสระแล้วก็ตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์ก็คือจะออกเสียงเป็นลอโองอโลงไม่เอกโล่งคำตอบก็คือถูกต้องนะคะ
เออ ไม่ อ่ะ
เฮ้
ไม่จริงค่ะไม่เชื่อเรียกแม่บอสลงมาสะกดแล้วกันได้
แล้วก็วรรณยุกต์
<laughs> เราเป็น new gen อะเนาะคุณพี่ก็ต้องปรับตามน้องๆอะเนาะไม่ใช่ว่า
พอลอเองอเพลงครับ
เพลงไง A พอลองอเพลง
ขนาดว่าเพลงหรือเปล่า
ความจำก็ถ้าเกิดกันเจอแบบนี้อ่านว่าเพลง A พอลองอเพลง
พอลอเองอเพลงใช่แน่ใจค่ะ
ถ้างั้นก็รับคะแนนไปเล
เย้
ย ก็อย่างที่บอกไปก็คือพอพานเป็นพยัญชนะต้นเนาะแล้วก็อ่าในที่นี้มันจะมีตัวสะกด
ครับผม มีตัวสะกดหนึ่งตัวคืององูแต่ว่าลอลิงจะเป็น
ใช่ อ่ามันจะเรียกว่าเป็นเหมือนคำควบกล้ำปะ
อ่าใช่ใช่รอเรือลอลิงวอแหวนเนาะตรงกลาง
เออ ใช่มันก็จะแบบต้องออกเสียงไปด้วยก็เป็นพอรอนะคะแล้วก็ตาม
แล้วทำไมไปเอาพอพานลอลิงขึ้นก่อนแล้วมันจะตามด้วยสระเอได้ยังไงวะ เอพอลองอเพลงจบ <laughs> มันจะเป็นพอลอถ้าแบบนั้นคือกันมันจะไม่เป็นคนเนาะตลกปลอม <laughs> มันมีอยู่จริงเหรอเอพอลองอเพลงถูกแล้ว ต่อไปอะไร next
ปรอะประตออูตูประตูครับ
ปรอะปะตออูตูประตู
มั่นใจเต็มเปี่ยมมาก
สุดปังค่ะ
<laughs> โอเคถูกต้องนั่นเอง
เย้
อุ้ยง่ายคำนี้ประตูปรอะปะตออูตู
เนี่ยทำไมไม่ต้องกดถูกวะ
อุ้ย เนี่ยถูกอย่างเงี้ยถูก
เนี่ยใช่ถูก
ไม่เราต้องบอกว่าทุกคนสะกดเหมือนเกินคำนี้เก่งจังทำไมไม่สะกดเหมือนเกินทุกคำล่ะเพราะว่าแบบเราเห็นอะไรก่อนเราก็พูดอันนั้นไงเราจะไปแบบ
นะเขาซ้อนทำไมใช่ไหม
เราจะเออเราจะไปสลับหน้าสลับหลังแล้วให้มันเป็นคำควบกล้ำทำไมวะ
เออเนาะ ใช่ไหมเราจะไปทำอะไรมันซับซ้อนเอาไปเลยหนึ่งคะแนน
เออ กองเชียร์กองเชียร์นิรนาม
ถึงกับสตันไปเลย
พอ <laughs> รอด
ถึงกับมึน
ตกใจนิดนึงพอรอเออดอเพลิดพอรอเออนอเพลินเพลิดเพลิน
พอรอเออดอ เพลิดพอรอเออนอเพลินอ่านว่าเพลิดเพลิน
อืมนึกว่าจะแบบมีการหลงกลนะเนี่ยเพราะว่า
มั่นใจค่ะ
คำตอบก็สะกดถูกต้องนะครับเพลิดเพ้ลิน
เย
เพลิดเพลิน A พอรออีดอเพลิด A พอรออีนอเพลินเพลิดเพลินใช่เพลินเพลินหนอตลกภาษาไทยถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะแบบเอ๊ะมันอ่านว่าเพลินเพลินบัวเพลิดเพลินเนี่ยเป็นคำควบกล้ำเออถูกต้องใช่ไหมเอาจริงมาไม่รู้จักหรอกสระเออแต่ว่ารู้ว่าสระเออคือ
ใช่ใช่
A ออเออจบกูไม่รู้จักสระเออโอเคปะ
ต้องแยกปีต้องแยกเป็นกรออากาศสออุนอศูนย์กระสุนแล้วก็ปออือนอปืนแล้วก็รวมคำเป็นกระสุนปืน
อืม
ใช่ต้องเป็นอย่างนี้
กรออากะสออุนอสุนปออือนอปืนกระสุนปืนมั่นใจมากเลยค่ะข้อนี้
อ่า
กระสุนปืน
ถูกต้องนะครับ
เย้
กระสุนปืนกรออากะสออุนอสุนปออือนอปืน
อุ๊ยเต็ม <laughs> อันนี้
โอ้ยข้อนี้ยาก
สาม
ถูก
สามพยางค์นี่ต้องได้สามคะแนนปะ
คนก่อนหน้าน่าจะเต็มแล้วนะเต็มแบบเต็มไปเลยอะ
ไม่ยอม
ตอไม้หันอากาศดอเดี๋ยวนะ ต้องต่ออะดอ
เริ่มมีความไม่มั่นใจแล้วเราเจอคำนี้เข้าไป
โอ้ยแบบนี้ไม่ยากหรอกเกินเพราะไม่มีสระโอสระโอตอมแห่งการดอตัดรออาราคออาคาตัดราคานี่กระดกเด้นให้ซะหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราใช้รอผิด
ตออะดอตัดรออาราคออาคาตัดราคาใจมั่นใจใช่ใช่แหละ
ตออะดอตัดลออาลาเจมส์ทำไมเอาคำแบบนี้มาเนี่ยยากเนี่ย
ก็ทดสอบไง
ต่อต่อ
อ่าเพราะว่ามันเป็นสระอะออกเสียงอะถ้าเป็นไม้หันอากาศออกเสียงอะ
เพราะฉะนั้นคำว่าตัดมันก็จะเป็นตออะดอตัดใช่
เดี๋ยว นั่นเองครับ
ตัดทิ้งค่ะอันนี้ตัดทิ้ง
กรออะกะกออุมอกุมพออีพีตอปะตักตอตุมตะตุมอ่ะอ่านว่าอะไร
กรออากะดอชดาสระอุมอพออีกะดุมพี
ออกเสียงเต็มเลยแบบดอชดา
ใช่ถ้าแบบว่าดอมันอาจจะเป็นแบบดอเด็กหรือดออย่างอื่นก็ได้เราก็เลยต้องแบบดอชดาสระอุมอพออี
อ่า
กะดุมพีเห็นว่าไม่บอกแล้วว่ามีความจำที่ดี
กรออะกระดออุมอดุมพออีพีกระดุม พี
พี่แป้งสะกดถูกนะครับ
แต่ออกเสียง
แต่ออกเสียงผิด <laughs> มันไม่ใช่ตัวตะวันตาก
ไม่เคย อ่ะดอชดา
เออดอชดา
อ๋อแต่อยากมันเป็นที่ฟอนต์ไง
ผิดนะ
เอ้ยไม่ได้อันนี้เราโทษเราไม่ได้เพราะว่าฟอนต์เป็นที่ฟอนต์ไงเราต้องได้ศูนย์จุดเจ็ดห้าข้อนี้ศูนย์จุดเจ็ดห้า
ขอศูนย์จุดเจ็ดห้าด้วยเหรอ
ใช่ต้องศูนย์จุดเจ็ดห้าเลยเราไม่ได้ผิดข้อนี้เป็นที่ฟอนต์เลย
และรู้ไหมความหมายคำนี้แปลว่าอะไร
มันน่าจะเหมือนความหมายปัตตภีป่ะวะ
ก็เดี๋ยวจะขออธิบายความหมายก่อนละกันบอกว่าคำว่ากระดุมพีนั้นตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานหมายถึงคนมั่งมีนั่นเองอีกความหมายหนึ่งจะเป็นคำเรียกของชนชั้นกลางทางสังคมชนชั้นหนึ่งที่เป็นฐานะจากการค้าขาย
อ่า
อ่าแล้วก็พูดถึงอ่ารวมถึงนายทุนแล้วก็นายทุนน้อยย่อยๆเล็กๆอย่างเงี้ยด้วยแต่ถ้าเราเติมคำว่าไพร่ไปข้างหน้าเนี่ยอยู่ชนชั้นที่แบบอยู่ต่ำที่สุดของสังคมไพร่กับบูมพีก็พูดถึงพลเมืองที่ใช้ชีวิตเลี้ยงชีพไปวันๆหาเช้ากินค่ำก็พูด
ก็
พูด
ในแง่
คือเหมือน
ถึงเราอยู่
นั้นได้
เหมือนพวกเราใช่ไหม
หรือเปล่าให้กระดุมพีอะ
เอามาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันมันได้มามันรื้อฟื้นว่าแบบเออการสะกดคำมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายยากเพราะว่าไม่รู้ความหมายพอเราไม่รู้ความหมายเราก็จะสะกดไม่ได้
มันแทบจะไม่ได้ถามว่าแบบมึงคำนี้สะกดว่าไงคือเหมือนเราอ่านหนังสือออกไปแล้วอะแต่พอมาเจอพี่แป้งที่พี่แป้งแบบก็ลองสะกดคำนี้สิแล้วมันมันกลายเป็นที่ว่าตลกโปกฮาแบบว่ามันขำๆเพราะว่าเราสะกดไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีเราต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ค่ะ
แต่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าพวกเราจะหายไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราลงคลิปถัดไปอะค่ะมันก็จะแจ้งเตือนแล้วเข้ามาดูพวกเราเร็วๆและอยากดูพวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องพวกเรา Office ไวโปตอนแรกคิดว่ากะลุมพีอะจะสะกดผิดด้วยซ้ำใช่ดอชดาหรือเปล่าหรือตอปะตะ
ตอปะตักไงกระตุมพีไงกระตุมพี
มันจะสามารถเอาอันเนี้ยไปใช้สะกดได้อยู่ไหม
ใช้ได้นะเราก็สะกดอ่านออกเสียงไปก่อนส่วนความหมายก็ เอาไว้ทีหลัง <laughs> ไว้เสิร์ชหาเอาว่ามันแปลว่าอะไร